สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะคะพี่จอยก็จะมาทำคลิป Best of the Year นั่นเองนะคะ ซึ่งหมวดหมู่ที่เราจะมาทำวันนี้นะคะนั่นก็คือเครื่องสำอางนั่นเองนะคะ ในปีนี้เนี่ยจริงๆจะบอกว่าพี่จอยก็ได้มีโอกาสลองเครื่องสำอางหลากหลายอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีบางตัวที่แบบว่าคือใช้มาตั้งแต่ต้นปี หรือว่าอาจจะมีตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว แล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทุกวันนี้ยังใช้อยู่ แล้วก็รู้สึกว่ายังชอบอยู่ จนต้องมายกให้เป็น Best of the Year เลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ เริ่มจากชิ้นแรกนะคะทุกคนทดานี่เลยนะจ๊ะ ก็เรามาเริ่มกันจาก primer เลยดีกว่านะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น primer ของ Laura Mercier นั่นเองนะคะ ก็ Laura เนี่ยเขาออกมาตั้งแต่ต้นปีนะ ถ้าเกิดว่าพี่จอยจำไม่ผิดน่าจะมกราแหละ คือเขาออกมาหลายสูตรมากทุกคนจริงๆ มันจะมีอีกสูตรหนึ่งที่จะเป็นแบบว่าขวดไซส์เล็กๆ คือจะเป็นขวดสั้นๆ แล้วก็ตรงหัวเปิดเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆแบบบีบๆเหมือนเซรั่มอะค่ะ คือรุ่นนั้นเนี่ยพี่จอยใช้จนหมดไปแล้ว แล้วก็ทิ้งไปแล้วแล้วคือปีที่ผ่านมาเนี่ยใช้ทั้งปีเลยแล้วก็รู้สึกว่าชอบมาก ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจริงๆก็มีความคล้ายคลึงกันนะคะ เพียงแค่ว่าตัวบำรุงเนี่ยอาจจะใส่มาน้อยกว่า แต่ว่าต้องบอกว่าได้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกันเลยนะคะ จริงๆเขามีหลายสูตรมาก สูตรนี้จะเป็นสูตร Perfecting นะคะ ก็จะเป็นขวดสีชมพูแบบนี้เนาะ สิ่งที่พี่จอยชอบมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเขาเคลมว่าเป็น silicone free ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยพี่จอยจะเป็นคนที่แพ้ซิลิโคนนะคะ ถ้าเกิดว่าใส่เข้ามาเยอะมากๆเนี่ยจะเริ่มแบบว่ามีสิวอุดตันนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าของเขาเนี่ยพอใช้แล้วไม่เป็นสิวอุดตันจริงๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าด้วยความที่ผิวพี่จอยเนี่ยมันจะเป็นผิวที่ผสมแต่จะค่อนไปทางแห้ง แล้วหลายครั้งที่เวลาเราใช้รองพื้นเนี่ยมันจะสังเกตเห็นได้เลยว่าถ้าเกิดว่าวันไหนเราใช้ primer ลงก่อนทารองพื้นเนี่ยการทารองพื้นคือมันจะง่ายมากทุกคน มันจะทำให้การลงรองพื้นเนี่ยแบบมีความ smooth แล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ คือมันเห็นแบบเห็นได้ชัดเลย ถ้าเกิดว่าวันไหนไม่ใช้เนี่ย ก็จะรู้สึกว่าแบบเอออาจจะเกลี่ยยากนิดนึง คือจะไม่ smooth เท่าการลง primer นะคะ ตอนนี้พี่จอยก็เลยรู้สึกว่าแบบติด primer ของ Laura มากๆเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อยากจะแนะนำเลยนะจ๊ะ ต่อไปเรามากันที่หมวดหมู่ บี บี นั่นเองนะคะทดานี่เลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น บี บี NAMI ซองดำในตำนานเลยนะจ๊ะ คือจะบอกว่าพี่จอยอะเคยรีวิวไว้หลายคลิปมากๆ เพราะว่าชอบ บี บี ของเขาจริงๆนะคะ ตัวนี้ก็จะมีชื่อว่า NAMI Makeup Pro บี บี Wet to Powder เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ บวกบวกบวกกันเลยนะจ๊ะ คือเขาจะเป็น บี บี ที่ได้ลุคแบบเนียนกริบเหมือนกับลงรองพื้นเลยนะคะ แต่ว่าจะได้ความเป็นธรรมชาตินะคะ คือจะดูเนียน แต่ว่าไม่โป๊ะแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปนะคะ อันนี้พี่จอยชอบมากๆ เนื้อครีมของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นแป้งที่เป็นเนื้อ matte ทันทีหลังจากที่เราทานะคะ แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาออกมา สอง สีแล้วนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยเนาะ ก็จะมีเบอร์ ศูนย์สอง แล้วก็ ศูนย์สาม นั่นเองนะคะ คือจะบอกว่าเบอร์ ศูนย์สาม เนี่ยต้องเป็นอะไรที่แบบสาวผิวแทนจะต้องถูกใจสิ่งนี้นะคะ แล้วก็พี่จอยเนี่ยหลายครั้งที่แบบเวลาเราไปเที่ยวทะเลกลับมาจากทะเลอะไรเงี้ยผิวจะเข้มขึ้น ก็จะเลือกใช้เบอร์ ศูนย์สาม นะคะ หรือว่าวันไหนที่ต้องการจะแต่งลุคแบบใส่ฟอหน่อยอย่างวันนี้นะคะ พี่จอยก็จะเลือกใช้เป็นเบอร์ ศูนย์สาม เช่นกันนะคะ เพราะมันจะได้แบบว่ามีความแทนนิดๆไม่ขาวจนเกินไปนะจ๊ะ อันนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยว่าเราเฉดสีผิวประมาณไหนนะคะ แล้วก็ บี บี ของเขาเนี่ยโทนจะไปทางเหลือง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นแบบเอเชียผิวขาวอมเหลืองอะไรเงี้ยจะชอบนะว่าใช้แล้วคือมันกลืนไปกับผิวแล้วก็ไม่วอกไม่ลอยด้วยนะจ๊ะ ราคาของเขาเนี่ยเพียงแค่ซองละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นทุกคนคือไปหามาซื้อเถอะ มันเป็นสินค้าที่ขายดีใน เซเว่น อีเลฟเว่น ที่ทุกคนต้องลองด้วยนะจ๊ะ ต่อไปมาที่หมวดหมู่ของรองพื้นนะจ๊ะ พี่จอยก็ต้องยกให้จะเป็นใครไปไม่ได้ก็ต้องเป็นน้อง NARS ขวดนี้นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น Soft Matte Complete Foundation นั่นเองนะคะ สีที่พี่จอยใช้เนี่ยจะเป็นสีพันจาบนะคะ เบอร์ medium หนึ่งนั่นเองนะคะ คือดีมากทุกคนเป็นเนื้อ matte ที่ไม่ได้ matte จนรู้สึกว่าแห้ง แล้วก็แบบไม่สบายผิวอะไรเงี้ย คือยังเป็นลุคที่ดูเป็นธรรมชาติ ดูเนียน แล้วก็ติดทนกันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากๆเอ่อออกไปข้างนอกใส่แมสอะไรเงี้ย ก็ติดแมสออกมาไม่เยอะมาก คือมันก็ติดอยู่นะทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าติดจนแบบว่าหลุดออกไปอะไรเงี้ย ก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวที่จอยใช้แล้วชอบมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยคนที่ผิวผสมไปจนถึงผิวมันเนี่ย พี่จอยคิดว่าน่าจะชอบตัวนี้เนาะ แล้วก็คนที่ผิวแห้งอาจจะต้องลองดูอีกทีนึง หรือว่าแนะนำว่าให้ลงตัวที่เป็น primer แบบนี้ก่อน มันก็จะทำให้การลงรองพื้นเนี่ย smooth ขึ้น แล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปนะจ๊ะ ความปกปิดเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆปานกลาง แต่ต้องบอกว่าเนื้อของเขาเนี่ยเป็น buildable นะคะ คือถ้าสมมติว่ามีรอยอย่างพี่จอยเนี่ยจะเป็นคนที่แบบมีริ้วรอยบ้าง รอยฝ้ากระอะไรเงี้ย แล้วก็รอยสิวเบาๆ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าแบบต้องการที่จะ ปกปิดอะไรเงี้ย ก็จะใช้ตัวเนี้ยกดออกมาแล้วก็ใช้ปลายนิ้วของเรานะคะ tap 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 แค่นี้ก็คือสามารถปิดได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ชอบมากนะจ๊ะ แนะนำตัวเนี้ยต้องลองนะจ๊ะ มากันที่แป้งนะคะทาดาตัวนี้เลยนะจ๊ะ พี่จอยยกให้ วาย เอส แอล นะคะ เขาคือ All Hour Setting Powder นั่นเองนะคะ ก็จะมาเป็นตลับดำทองแบบนี้ คือจะบอกว่าสวยหรูดูแพงมากจ้า ข้างหน้าก็จะเป็นแบบว่าโลโก้ วาย เอส แอล แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่จอยจะเปิดข้างในให้ดู คือจะบอกว่า แอบอายอ่ะทุกคน คือพี่จอยอะทำมันหล่นแล้วมันก็แตกแต่ว่าทีเนี้ยมันมันไม่ได้แตกออกไปทั้งหมดนึกออกปะคือเรายังสามารถที่จะใช้ได้อยู่แล้วก็ดูดิคือมันใช้ดีจริงแล้วเราจะทิ้งก็รู้สึกว่าแบบเสียดายอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าใช้ต่อไปนะคะเนื้อของเราจะเป็นแป้งแบบเป็นสีขาวก็จริงแต่ว่าตอนที่ลงบนใบหน้าแล้วเนี่ยคือจะใช้แปรงนะคะในการปัดแล้วก็ปัดปัดปัดแบบนี้มันจะไม่ได้ทำให้หน้าเนี่ยเป็นสีขาววอกคือมันจะไม่มีสีนะคะกลิ่นหอมมาก เนี่ยเป็นกลิ่นแบบเป็นกลิ่น signature ของทาง วาย เอส แอล นะคะแล้วก็ เวลาที่อย่างถ้าสมมติว่าวันไหนพี่จอยแต่งหน้าออกมาเสร็จแล้วแบบนี้แล้วก็มีความรู้สึกแบบเฮ้ยแก้มแดงไป contour หนักไปอะไรเงี้ยก็จะใช้แปรงในการวนนะคะแล้วก็เอามาปัดปัดปัดบนหน้าของเรามันก็จะช่วยทำให้ makeup ของเราเนี่ยดู soft ขึ้นแล้วก็ดูแบบนวลเนียนแล้วก็ในขณะเดียวกันคือเวลาใช้เนี่ยพี่จอยรู้สึกว่าแบบ happy อ่ะคือมีความสุขเพราะกลิ่นมันหอมด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาไม่วอกไม่ทำให้แบบว่าเป็นสีขาวถึงแม้ว่าตัวแป้งจะเป็นสีขาวก็ตามแต่ว่าทาออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ขาวนะคะก็ลองไปหามาใช้ดูนะจ๊ะตลับนี้ดีจริงเดี๋ยวพี่จอยคิดว่าควรจะต้องไปซื้อตลับใหม่มาใช้ได้แล้วนะจ๊ะมากันที่ลิปสติกนะคะทุกคนทาดาปีนี้พี่จอยขอยกให้ตัวนี้เลยนะคะนั่นก็คือเจ้านางลิปสติกนั่นเองนะคะและสีที่พี่จอยเลือกเดี๋ยวขอเปิดให้ดูจะบอกว่าแท่งนี้เป็นแท่งที่สองแล้วนะคะชื่อว่าสีเจ้าหญิงรัตติกาลนะคะทุกคนดูเฉดสวยปะคือจะบอกว่าเขาเป็นลิปสติกที่เนื้อ matte อันนี้คือพี่จอยทามาอยู่นะคะเห็นปะเนื้อของเขาจะ matte แล้วก็เวลาทาแล้วเนี่ยมันไม่แห้งแล้วก็มันกลืนไปกับริมฝีปากได้สวยมากๆคือได้ลุคที่ริมฝีปากดูสุขภาพดีแล้วที่สำคัญเลยคือ มันไม่ติดแมสจะบอกว่าไม่ติดแมสก็คือโกหกใช่ไหมคือมันติดแมสอยู่แต่ว่ามันติดน้อยมากๆทุกคนแล้วก็ระหว่างวันคือปากมันไม่เลอะแล้วมันติดทนอยู่ได้ทั้งวันนะคะพี่จอยก็เลยรู้สึกว่าชอบตัวนี้มากๆเลยนะคะเฉดสีของเขาเนี่ยจะเป็นส้มส้มนูดส้มแบบ feel แบบชานมอะไรประมาณนี้นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะลองทาให้กับเพื่อนๆดูอีกรอบนึงแล้วกันนะคะจริงๆก็คือทามาแล้วแต่ว่าทาทับอีกรอบนึงก็ได้ เห็นปะคือเนื้อดีมากกลบริมฝีปากได้ดีมากๆเลยนะคะแท่งนี้ก็คือแนะนำมากๆเลยจริงๆจะบอกว่าเขามีหลายเฉดสีมากๆเดี๋ยวพี่จอยจะขึ้นสวอชทั้งแปดสีของแบรนด์เจ้านางให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่ามีสีอะไรบ้างแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วพี่จอยปลื้มสีนี้มากที่สุดคือมันจะเป็นนูดที่ต้องบอกว่าคนผิวขาวใช้ได้คนผิวเข้มก็สามารถใช้ได้โดยที่ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันป่วยจนเกินไปนะคะเป็นสีที่แบบสวยมาก everyday ราคาคือจะบอกว่า สองร้อยห้าสิบ บาททุกคนถูกมากแต่ให้ดูแพ็กเกจอีกรอบนึงละกันคือแบบแพ็กเกจคือสวยหรูดูแพงมากได้ feel แบบ counter brand แบรนด์เมืองนอกอะไรประมาณนี้เลยนะจ๊ะมาต่อกันที่ทาดาตัวนี้เลยนะคะทุกคนอันนี้เนี่ยจะเป็น palette นะคะของ โฟร์ ยู ทู เอ็กซ์ เอส พี หรือว่าพี่สายป่านนั่นเองนะคะเฮ้ยคือจะบอกว่าทุกคนเขาทำสีออกมาได้สวยมากเดี๋ยวพี่จอยจะเปิดให้ดูทาดานี่เลยค่ะนี่ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะสีสวยมากแล้วก็สีที่พี่จอยใช้บ่อยที่สุดนะคะจะเป็นสีนี้ เป็นสีปัดแก้มเฉดส้มซึ่งวันนี้ก็ปัดมานะคะมันเป็นส้มที่ ที่เข้ากับผิวอะแล้วพี่จอยคิดว่าผิวเข้มก็ใช้ได้ผิวขาวก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะส้มสวยมากมีความละมุนตุ่นๆแต่ว่าก็ยังส้มอยู่คือแบบไม่ได้อ่อนจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เข้มจนเกินไปนะคะและที่สำคัญคือเนื้อดีมากทุกคนคือแบบปาดไปนิดเดียวแล้วก็เอามาปัดเนี่ยก็คือสีชัดแล้วก็ติดทนทั้งวันเลยนะคะจริงๆจะบอกว่าสีอื่นก็สวยเฉดชมพูก็สวยแล้วก็จะมีส้มที่เป็นนูดๆตรงข้างบนนี้นะคะจะเป็นเฉดที่ถ้าสมมติว่าวันไหนพี่จอยรู้สึกว่าทาเอ่อแก้มสีส้มแล้วมันเข้มจนเกินไปเราก็จะเอาสีเนี้ยมาปัดแล้วก็ปัดทับลงไปอีกทีนึงมันก็จะได้ลุคที่แบบว่าเบาลง soft ลงไม่เข้มจนเกินไปนะคะแล้วก็จะบอกว่าจริงๆเอ่อสีที่เป็นไฮไลท์ตรงนี้เดี๋ยวจะสวอชให้ดูเลยไฮไลท์สองอันข้างล่างนะคะเห็นปะก็คือตาแตกนะจ๊ะเดี๋ยวรอให้โฟกัสแป๊บนึงนี่จ้ะก็คือตาแตกนะจ๊ะแล้วก็สามารถเอามาปัดแบบปัดบนตัวได้อะไรประมาณนี้นะคะเห็นปะสวยงามนี่อะไรประมาณนี้เลยนะจ๊ะชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนก็จะเป็นขนตาปลอมบอกต่อนั่นเองนะจ๊ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะจ๊ะอันนี้เนี่ยเขาจะเป็นรุ่น สาม ดี นะคะคือเป็นสามมิติเลยอันนี้จะเหลือแค่หนึ่งคู่แล้วนะคะเบอร์ ทรี ดี ศูนย์หก ซึ่งเป็นเบอร์ที่พี่จอยติดอยู่ในวันนี้นะคะ อ่าก็จะได้ลุคอะไรประมาณนี้คือมันจะเป็น ต้องบอกก่อนว่าเทรนด์ของการแต่งหน้าในปีนี้เนี่ย มันจะเป็นการติดขนตาที่ติดแต่ว่าไม่หนาไม่ฟูจนเกินไปจนแบบว่าดูเป็น drag queen อะไรเงี้ยคือยังดูแบบเป็นลุคที่ soft ๆฟุ้งๆแต่ว่าก็ยังสวยอยู่อะไรเงี้ยซึ่งต้องบอกว่าขนตาสามมิติของบอกต่อเนี่ยตอบโจทย์มากๆแล้วก็พี่จอยใช้แบบใช้บ่อยมากหมดไปหลายกล่องแล้วนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเบอร์ที่ชอบที่สุดก็คือเป็นเบอร์ศูนย์หกนะจ๊ะไปหามาลองใช้ติดแล้วสบายด้วยนะคะไม่เจ็บแล้วก็ไม่ระคายเคืองตานะจ๊ะและนี่ก็คือทั้งหมดที่เป็น Best of the Year ของพี่จอยในปีนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจกันถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันใช้ดีมากจริงๆแต่ว่าพี่จอยไม่ได้เอามาพูดเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะเดี๋ยวจะไปลองมาใช้ดูบ้างก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย